เบิ่งเบิ่งมันสิเฮ็ดหยังกัน เพิ่นนั่นมาเข้ามาฮู้แต่โดนแล้วเดะ สิเฮ็ดหยังกันหือ สิเฮ็ดอิหยังอีกันอีเปา อีเปาสิเฮ็ดหยังชิเหลง ชิเหลงสิเฮ็ดหยังเปาบอกแม่ก่อน มื้อนี้แม่หนูบ่อยู่เด้มื้อนี้แม่หนูไปสอบเด้มื้อนี้ บอกแม่ก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ให้แม่หนูเบิ่งแล้วเร็วเร็วเร็ว บอกแม่ก่อน มึงบอกแม่ก็นั่งลง นั่งลงเป็นเด็กดีให้กินนม เป็นเด็กดีก่อน ผู้ใดบ่เป็นเด็กดีว่าให้กินนมเด้ เร็ว หืม <laughs> บ่ต้องมาหาเลย มื้อนี้ผู้ใดไปตะกุยสวนผักยาย บอกดูมื้อนี้ผู้ใดไปเฮ็ด มื้อนี้ผู้ใดไปเฮ็ดสวนผักยาย บอกก่อน บอกดูเร็วๆ ผู้ใดไปเฮ็ด โดนตีเลยผู้ใดไปเฮ็ดนี่ ผู้ใดดื้อ เป่าหรือชิเหลียงน้ำก็บ่อาบ ตามปื้อๆอยู่ ผู้ใดค้านอาบน้ำหึ ผู้ใดค้านอาบน้ำ อื้อค้านอาบน้ำเบิ่งดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งความนี่ล่ะก็สิได้เจ็บโตญ้อนเลาเป็นคนมักหยอกจั่งซี้เบิ่งแผลเลาพู้นน่ะ กำลังสิดี ญ้อนมันหยอกเก่งจั่งซี้ล่ะมันเลยถูกกัด คิดว่าเขาสิเล่นนำแม่นบ่ ไปพอแล้วลูกพอแล้วหยุดหลอกกันได้แล้ว เป่า เป่า อันได้หยอกนี่เป็นมันๆเข้าเบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งดู ได้หยอกนี่เป็นมันๆเลยเนาะเป่าเนาะ หยุดกันแล้วแล้ว อ่ะหยุดกินขนมไหม ใครกินหนมใครกินหนมวะ โอ้ หยอกนี่บ่อยากกินฮอดนม อืออ้าว ไปแล้วแล้ว เปล่า หือเรียนอยู่แถวเรือนนี่ล่ะสู เร็ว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 ไปหายายเร็วเร็วไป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 หายายกัน ไปไปไปหายายกันเร็วไปหายายกันเร็ว ชิเปา ให้แม่มันเบิ่งความดื้อของมัน